ส่วนช่วงนี้พาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปดูประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้มีการเลือกตั้งซ่อมสสบึงกาฬเขตสองแทนตำแหน่งที่ว่าง ซึ่งบรรยากาศวันนี้พบว่ามีประชาชนทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้า แต่ว่าความคึกคักนั้นน้อยกว่าการเลือกสสครั้งที่แล้วอยู่มากค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้สมัครเพียงรายเดียว เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันนะคะ จากคุณจตุพรผานาค รายงานมาจากบริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งเขตสองอำเภอบุ่งคล้าค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมพามาดูบรรยากาศครับในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬในการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งที่สองแทนตำแหน่งที่ว่างครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบุ่งคล้าครับซึ่งเป็นหนึ่งในสามอำเภอของเขตเลือกตั้งที่สองจะมีอำเภอบุ่งคล้าอำเภอเซกาและอำเภอบึงโขงหลงครับโดยตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มีพี่น้องประชาชนมารอนะครับในการใช้สิทธิเลือกตั้งกันตั้งแต่ช่วงเช้าบางส่วนเนี่ยมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับเพราะว่าจะต้องรีบไปปฏิบัติภารกิจในช่วงสายแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับขณะที่หลายๆคนก็ทยอยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเรื่อยๆนะครับแต่คาดการณ์นะครับในวันนี้เองเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีความคึกคักน้อยลงกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครับเนื่องจากว่ามีผู้สมัครเพียงหนึ่งรายนะครับก็คือคุณออนอุมาบุญสิรินะครับจากพรรคภูมิใจไทยนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับทางหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็คือคุณอนุทินชาญวิรกูลได้มีการพูดคุยนะครับกับทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็คือคุณแพทองธารชินวัตรนะครับแล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าทางทางพรรคเพื่อไทยนะครับจะไม่ได้มีการส่งผู้สมัครลงในพื้นที่นะครับก็ปรากฏว่าไม่ได้มีการส่งสมัครไม่ได้มีการส่งผู้สมัครลงจริงๆนะครับก็ส่งผลให้มีผู้สมัครเพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับจากพรรคภูมิใจไทยโดยในพื้นที่สามอำเภอนะครับก่อนหน้านี้ก่อนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าหลังจากที่แต่ก่อนนี้พรรคเพื่อไทยจะมีจะมีสสนะฮะในพื้นที่แต่ว่าหลังจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับมีการเปลี่ยนเปลี่ยนในส่วนของขั้วการเมืองนะครับเป็นทางฝั่งของภูมิใจไทยนะครับแล้วก็ในในครั้งล่าสุดนี้เองนะครับก็เป็นการส่งผู้สมัครในนามของพรรคภูมิใจไทยเพียงคนเดียวนะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นอดีตภรรยาของสสคนที่แล้วนะครับส่วนบรรยากาศในหลังจากเลือกตั้งไปนะครับก็จะมีการนับคะแนนนะครับแล้วก็คาดว่าจะรู้ผลในช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันนี้นะครับแล้วก็ในช่วงของการนับนับคะแนนนะครับจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ Facebook ของสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดบึงกาฬครับรวมถึงเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.ด้วยนะครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีทางด้านของรองเลขาธิการกกต.ได้มาตรวจเยี่ยมในพื้นที่นะครับพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬผอ.กกต.นะครับก็มีการลงมาสังเกตการณ์นะครับตรวจเยี่ยมในพื้นที่ก็ปรากฏว่าณขณะนี้เองครับยังไม่มีเรื่องร้องเรียนใดๆนะครับทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนการคาดการณ์ในส่วนของจำนวนผู้ที่จะมาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับทางกกต.
ตั้งเป้าเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งน้อยกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนะครับมีการตั้งเป้าไว้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีผู้ใช้สิทธิ์อย่างในพื้นที่ของพื้นที่ของเขตเลือกตั้งที่สองนะครับซึ่งมีอยู่สามอำเภอไม่ว่าจะเป็นบึงโขงหลงเซกาแล้วก็บุ่งคล้าที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามีมีผู้สมัครเพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับก็ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ นี่รายงานสดมาวันนี้ ตอนแรกนึกว่าบรรยากาศจะคึกคักมาก
ครับ
ปรากฏว่าวันนี้คนค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยค่ะ
อืม ใช่นะครับ ก็อ่ะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้เอ่ออยู่ในโฟกัส หรือว่าบางทีบางท่านเนี่ยก็มันไม่เหมือนเลือกตั้งใหญ่เนาะที่แบบว่าเออเวลามาทำมาเลือกตั้งพร้อมกันมันก็จะมีวันหยุดอะไรต่างๆนานานะครับอ่ะ
ค่ะ